สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแก้กลางภาคคุณครูขวัญทรัพย์ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานข้อหนึ่ง สอง สี่ แล้วก็หก เจ็ด ค่ะ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งจะบอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนเต็ม จงหาคำตอบของ สี่ x กำลังสองลบ สี่ x บวกหนึ่ง ส่วนด้วย สอง x ลบ x ข้อนี้หนูจะเอาข้างบนมาแยกเป็นสองวงเล็บ แยกออกมาจะได้เป็น สอง x ลบหนึ่ง กับ สอง x ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย สอง x ลบ x แล้วหนูก็จะเอาข้างล่างมาดึงตัวร่วม ขออภัยค่ะ ข้อนี้มีกำลังสอง แล้วหนูก็จะเอาข้างล่างมาดึงตัวร่วม ก็จะกลายเป็น สอง x เฮ้ย ไม่ใช่ ก็จะกลายเป็น x คูณ สอง x ลบหนึ่ง เราสามารถเอาก้อนนี้ไปตัดก้อนนี้ได้ ก็จะกลายเป็น สอง x ลบหนึ่ง ส่วน x แล้วหนูก็จะเอาไปเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่า x ก็จะเป็น สอง x ลบหนึ่ง เท่ากับ x แล้วหนูก็จะย้าย x ไปฝั่งนั้นก็จะเป็น สอง x ลบ x ย้ายหนึ่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกหนึ่ง สอง x สอง x ลบ x ก็จะเหลือ x เท่ากับหนึ่ง นี่คือคำตอบของข้อหนึ่ง ไปต่อกันที่ข้อสอง ข้อสองบอกว่า อาชีพหลักของประชากรไทยคือเกษตรกรรมเนื้อที่ในการเพาะปลูกข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวโพด รวมกันประมาณ หกสิบแปดคูณสิบยกกำลังหกไร่ เนื้อที่เพาะปลูกข้าวเจ้าอย่างเดียวประมาณ สามสิบเก้าคูณสิบยกกำลังหกไร่ ปลูกข้าวโพดอย่างเดียว สองร้อยสิบห้าคูณสิบยกกำลังห้าไร่ ดังนั้นเนื้อที่เพาะปลูกข้าวเหนียวอย่างเดียวกี่ไร่ โจทย์เขาถามหา ข้าวเหนียว กี่ไร่ ก็จะเอาข้าวเหนียว เท่ากับเนื้อที่ทั้งหมดคือ หกสิบแปดคูณสิบยกกำลังหก แล้วก็ ลบด้วย ข้าวเจ้า สามสิบเก้าคูณสิบยกกำลังหก ก็ลบด้วย ข้าวโพดแต่ข้าวโพดหนูจะทำให้ ได้ชี้กำลังตรงนี้ให้มันเท่ากันกับตรงนี้ตัวนี้ก็จะเป็นสอง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าคูณสิบยกกำลังหก ก็จะกลายเป็นลบยี่สิบเอ็ดจุดห้าคูณสิบยกกำลังหก แล้วลบกันก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เจ็ดจุดห้าคูณสิบยกกำลังหก ดังนั้น ข้อนี้ ใช้พื้นที่ในการ ใช้ พื้นที่ในการ เพาะ ปลูก ข้าว เหนียว เจ็ดจุดห้าคูณสิบยกกำลังหก ไร่ นี่คำตอบของข้อสอง ต่อไปข้อสี่ โจทย์เขาบอกว่าผลรวมของผลลัพธ์ของรูท สามสิบสองลบรูทสิบแปดลบรูทสองกับ รูทสองบวกรูทแปดบวกรูทสิบแปดบวกรูทสามสิบสองทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะให้ก้อนนี้เป็นก้อนที่หนึ่ง ก้อนนี้ก้อนที่สอง เราจะทำก้อนที่หนึ่งก่อน ก้อนที่หนึ่งคือรูทสามสิบสองลบรูทสิบแปดลบรูทสอง เราจะย่อยรูทออกมาจะได้เป็น สี่รูทสองลบ สามรูทสองลบรูทสอง ตัวนี้ตัวข้างหลังมีค่าเท่ากัน เราสามารถจับมันมาลบกันได้เลย ก็จะกลายเป็น ตัวนี้ลบกับตัวนี้เป็น รูทสอง รูทสองลบรูทสองเป็นศูนย์ ก้อนที่หนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ ต่อไปเราจะมาทำก้อนที่สอง ก้อนที่สอง เราทำเหมือนเดิมค่ะ ถอดรูท ย่อยรูทออกมา ทั้งหมดกำลังสอง กำลังสองนี้เราอยากพึ่งไปทำอะไรนะคะ ย่อยรูทออกมาก็จะได้เป็น รูทสองก็จะได้รูทสองเหมือนเดิม แปด ก็จะได้ สองรูทสองบวก ตัวนี้ก็จะได้สามรูทสอง ตัวนี้จะเป็นสี่รูทสอง ทั้งหมด กำลังสอง ข้างหลังเป็นตัวเดียวกัน เป็น ตัวเดียวกันแล้ว เป็นรูทสองเหมือนกันแล้ว แล้วก็ จับมา บวกลบกันเลย อันนี้ก็จะเป็น สามรูทสอง หกรูทสอง สิบรูทสอง ในวงเล็บจะเป็น สิบคูณกับรูทสองทั้งหมดกำลังสอง เราก็แจกวงเล็บเข้าไปได้เลย ก็จะเป็น สิบยกกำลังสอง คูณอยู่กับ รูทสองกำลังสอง <coughs> ก็จะเป็น หนึ่งร้อยคูณอยู่กับ สอง ก็จะเป็นสองร้อย คือคำตอบของ ส่วน B เขาบอกว่าผลรวมของผลลัพธ์ ของทั้งหนึ่งและสองมีค่าเท่ากับเท่าใด แล้วก็เอาผลรวมของ อันที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ บวกกับสองร้อย เท่ากับสองร้อย ผลรวม คือ สองร้อยนี่คือคำตอบข้อที่สี่ เราไปดูข้อต่อไปก็จะเป็นข้อหกนะคะ ข้อหกจะบอกว่ากำหนดให้ a เท่ากับรูทสามบวกหนึ่งส่วนด้วย อันนี้หนูเขียนผิด รูทสาม ตัวนี้จะเป็นรูท รูทสามลบหนึ่ง และ b เท่ากับหนึ่งลบสี่รูทสามส่วนด้วยสองบวกรูทสาม แล้ว a ลบ b มีค่าเท่าใด ข้อนี้เราจะ มาทำก้อน a ก่อน a เท่ากับ รูทสามบวกหนึ่งส่วนรูทสามลบหนึ่งข้อนี้หนูจะทำ โดยการสั่งยุบเข้าไป ก็จะกลายเป็น คูณด้วยรูทสามบวกหนึ่งส่วนด้วยรูทสามบวกหนึ่ง ก็จะได้เป็น คูณเข้าไปก็จะเป็นสาม บวกรูทสาม บวก รูทสาม บวกหนึ่ง ก็จะ ข้างล่างก็จะเป็น สาม บวกรูทสาม ลบรูทสาม ลบหนึ่ง เท่ากับ ก็จะเป็น สองรูทสามเป็นสี่บวก สองรูทสามส่วนด้วย ตัวนี้ก็จะตัดชึบชึบ สามลบหนึ่งเหลือสอง ตัวนี้เลขสองสามารถตัดได้ทั้งสองตัวเลย ก็จะเป็น สองบวก รูทสาม อันนี้คือคำตอบของ A ก้อน A ต่อไปเราจะทำ ก้อน B B เท่ากับหนึ่งลบสี่รูทสาม ส่วนด้วยสองบวกรูทสาม ข้อนี้ก็จะทำเหมือนเดิม เอา ไปสั่งยุบ รูทสาม สองบวกรูทสาม ก็จะเป็น สองลบรูทสามส่วนด้วยสองลบรูทสาม ก็จะได้ออกมาเป็นสอง ลบรูทสามลบแปดรูทสามบวกสิบสอง ส่วนด้วย สี่ ลบสองรูทสามบวกสองรูทสามลบสาม แล้วก็จะมา บวกลบให้หมด ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสี่ ลบสามลบแปดเป็น ลบ ลบเก้า รูทสามส่วนด้วย ชึบชึบอันนี้ลบกันเหลือหนึ่งส่วนด้วยหนึ่ง ข้อนี้จะมีก้อน B มีค่าเป็นสิบสี่ ลบเก้ารูทสาม เพราะว่า A ลบ B มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะเอาก้อน A กับก้อน B มาลบกัน A ลบ B เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะได้ สองบวกรูทสาม ลบด้วยสิบสี่ลบเก้ารูทสาม กระจายลบเข้าไปก็จะได้สองบวกรูทสาม ลบสิบสี่บวก เก้ารูทสาม เราจะเห็นว่าข้างหลัง มันจะมีรูทสามเหมือนกัน แล้วก็บวกเข้าไปได้เลยก็จะเป็น เดี๋ยวเราเอาสิบสี่กับสองมาบวกมาลบกันก่อนจะเป็นลบสิบสองตัวนี้บวกกันเราก็จะได้ บวกสิบรูทสาม ข้างหน้ามันติดลบเราอาจจะเทคลบหนึ่งเข้าไปก็ได้ ก็จะกลายเป็น บวก ก็จะกลายเป็นสิบสองลบ สิบรูทสามคำตอบข้อ หกค่ะ ต่อไป ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดข้อนี้ยากพอสมควร ยากมากไม่ใช่พอสมควร ข้อเจ็ด ข้อเจ็ด เราจะพิจารณาก้อนนี้ก่อน จะยกตัวอย่างเป็นเช่น x บวก x หนึ่งส่วนสอง ตัวนี้คือ x กำลังหนึ่ง เราอยากเราอยากบวก ให้มัน เราอยากทำให้มันบวกกันได้ เราก็จะเอาตัวนี้คูณสองเข้าไป ก็จะเป็นสองส่วนสองบวกกันแล้วมันก็จะได้เป็น x กำลังสามส่วนสอง ซึ่งข้อนี้ก็ต้องใช้แบบนี้ มันก็เลยจะกลายเป็น หก บวก รูทสามสิบห้า เดี๋ยวขอเขียนใหม่นะคะ จะกลายเป็น หกบวกรูทสามสิบห้า คูณกับหกบวกรูทสามสิบห้ายกกำลังหนึ่งส่วนสอง ซึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเอามาทำแบบนี้มันก็จะได้เป็นแบบนี้ หนึ่งส่วนสองก็คือ square root กลลำดับที่สอง เราก็จะได้เป็นหกบวก รูทสามสิบห้า คูณกับ square root หก บวก รูทสามสิบห้า ซึ่งเราจะเห็นว่า ตรงนี้ คือจากสูตรอะ มันจะเป็น root a บวกสอง คูณ root b แต่ว่ามันไม่มีสอง เราเลยจะ คูณ สองส่วนสองเข้าไป ก็จะได้เป็น หกบวก รูทสามสิบห้า คูณกับรูทหก บวก สองส่วนสอง รูทสามสิบห้า ก็จะได้ หกบวก รูทสามสิบห้ารูทหกบวกคูณเข้าไป แล้ว มันก็จะเป็น สอง รูทสามสิบห้า ส่วนซึ่งสองตรงนี้ถอดรูทมา ตอนที่ยังไม่ถอดรูทก็คือสี่มันก็จะเป็นสามสิบห้าส่วนสี่ ซึ่ง เราจะหาว่า อะไรคูณกันได้สามสิบห้าแล้วบวกกันได้หก ก็ที่ คูณกันได้สามสิบห้าก็คือ เจ็ดกับห้าแล้วมันมี สี่เข้ามาเราก็เลยจะแบ่งเป็นสอง ซึ่งสองตัวนี้บวกกันแล้วก็จะได้หก ก็จะกลายเป็น รูทแบบนี้ หกบวก สามสิบห้า โอเคเราทำก้อนที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปเรามาดูก้อนที่สอง หรือก้อนนี้ ซึ่งมัน มัน ตรงนี้หนูเขียนโจทย์ผิดนะคะขออภัย หนูขออนุญาตเปลี่ยน สามส่วนสอง ซึ่งตัวเนี้ยมันเหมือนกันเลยยกเว้นเครื่องหมายเราก็สามารถ เอามันลงมาได้เลย ก็จะเป็นหกลบรูท หกลบรูทสามสิบห้า คูณกับ เหมือนก้อนนี้เลยนะคะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ก็จะเป็น เจ็ดส่วน square root เจ็ดส่วนสองลบ square root ห้าส่วน สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไปเราก็จะมาคูณเข้าทีละก้อน คูณเข้าทีละก้อนทีละก้อน แบบนี้ ก้อนที่หนึ่ง คูณเข้าไป นี้คูณกันก็จะได้ หก รูท เจ็ดส่วนสอง บวก หก รูทห้าส่วนสอง บวก เจ็ดรูทห้าส่วนสอง บวก ห้ารูทเจ็ดส่วน สอง ลบด้วยก้อนที่สอง เป็นหกรูทเจ็ดส่วนสอง ลบหก รูทห้าส่วนสอง ลบเจ็ดรูทห้าส่วนสองบวก ห้ารูท เจ็ดส่วนสอง เราจะมาดูก้อนในวงเล็บก่อน ว่าข้างหลังมีเลขตัวไหนที่เหมือนกัน ก็จะเห็นว่ามีห้า รูทห้าส่วนสองกับ ห้าส่วน รูทห้าส่วนสองเหมือนกัน แล้วก็รูทเจ็ดส่วนสอง แล้วก็จะจับบวกลบกันเลย อันดับแรกก็จะเอารูทเจ็ดส่วนสองก่อนบวกกันก็จะได้ สิบเอ็ดรูทเจ็ดส่วนสอง ก็จะมาดูก้อนรูทห้าส่วนสอง ก็จะได้เป็น ตัวเนี้ยเทคเข้าไปมันจะเป็นบวก ก็จะกลายเป็นสิบสามรูทห้าส่วนสองปึ๊บ บวกบวก โอเค ต่อไปเราจะมาดูก้อนที่สอง เราก็จะมาดูเจ็ด เอ่อรูทเจ็ดส่วนสอง ตัวนี้ บวกกันก็จะได้ สิบเอ็ด รูทเจ็ดส่วนสอง บวกกับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามรูทห้าส่วนสอง โอเค เราได้ ก้อนที่หนึ่งมาแล้ว เราก็จะมาดูเหมือนเดิมว่าเลขข้างหลังเหมือนกันไหม เราก็จะมาบวกลบกันเหมือนเดิม ตัวนี้บวกกันก็จะได้ ศูนย์ สิบ สิบสามเอ้ยสิบสามรูทห้าส่วนสองบวกกันได้ก็จะเป็น ยี่สิบหกรูทห้าส่วนสอง แบบนี้ อืม โอเค เราทำข้างบนเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาข้างล่างมาทำ ทั้งหมดส่วนด้วย สิบสาม รูทสิบ ตัวนี้ตัวนี้ตัดกันก็จะเหลือ สอง รูทห้าส่วนสอง ส่วนด้วย รูทสิบ ซึ่งเขาไม่นิยามให้ตัวส่วนติด square root แล้วก็เลยจะสั่งยกเข้าไป เป็นแบบนี้ ก็จะกลายเป็น ข้างในนี้ก็จะเป็น ห้าคูณสิบส่วนสอง ตัดตัดก็จะเป็น สอง เป็นห้าคูณห้าแบบนี้ ส่วนด้วย สิบ ก็จะกลายเป็น สองตัดตรงนี้เหลือ สองหนึ่งสองสองห้าสอง สองห้าสิบ ซึ่งตรงนี้จะมีค่าเป็นห้า ส่วนด้วยห้าเท่ากับหนึ่ง นี่คือคำตอบข้อเจ็ด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดไม่รู้เรื่อง เพราะหนูก็ไม่เคยสอนใครอะไรหรือว่า ทำคลิปเป็นติวเตอร์ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ